สวัสดีค่ะ JK โนะมานำเสนอบ้านไม้ให้ชมนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบ บ้านแนวสไตล์บ้านไม้กึ่งธรรมชาติแบบนี้นะคะทำเลดีๆ อยู่ในกลุ่มของรีสอร์ทอยู่ใกล้อุทยานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางค่ะ บ้านตั้งอยู่ในแจ้ซ้อนนะคะ อยู่ในไลย่าวาสนารีสอร์ทซึ่งมีรีสอร์ท มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ และลำธารไหลผ่านรอบที่ค่ะ ไม่วุ่นวาย ไม่เปลี่ยวนะคะ ซึ่งสามารถฝากบ้านเป็นโฮมสเตย์ได้ด้วยนะคะ ถ้าเจ้าของบ้านไม่ได้เข้าไปอยู่ประจำค่ะ ห่างจากอุทยานน้ำพุร้อนและน้ำตกแจ้ซ้อนเพียงแค่ 2 กิโลเมตร พื้นที่ขนาด 2 งาน 81 ตารางวา 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พื้นที่เหลือเยอะสามารถต่อเติมเพิ่มได้อีกนะคะ เป็นที่ดินโฉนดเหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือเป็นโฮมสเตย์ค่ะ หรือจะทำการเกษตรได้เลยนะคะ เพราะมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีค่ะ เป็นน้ำแร่ที่ไหลมาจากน้ำร้อนและน้ำตก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกท่าน ตัวบ้านนะคะเป็นไม้เนื้อแข็งแผ่นใหญ่เสาประมาณ 10 ต้นด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้อุทยานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้เซเว่น 2 กิโลเมตร อยู่ใกล้ชุมชนบ้านแจ้ซ้อนประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ราคา 1,550,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายและไปดูพื้นที่จริงได้เลยนะคะทุกท่านมีช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้เรียบร้อยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ